ศูนย์การศึกษานอกระบบและการศึกษาตามอัธยาศัย ตำบลวังตะเฆ่ ยินดีต้อนรับคณะกรรมการประเมินกศน ห้า ดี พรีเมียมทุกท่านด้วยความยินดียิ่ง กศน.ตำบลวังตะเฆ่ตั้งอยู่หมู่ที่หนึ่ง บ้านวังตะเฆ่ ตำบลวังตะเฆ่ อำเภอหนองบัวระเว จังหวัดชัยภูมิ อยู่ห่างจากที่ว่าการอำเภอหนองบัวระเวประมาณ ยี่สิบหก กิโลเมตร เป็นอาคารคอนกรีตหนึ่งชั้น ตั้งอยู่ในบริเวณจุดศูนย์กลางของชุมชน ใกล้เคียงกับสถานที่ราชการหลายแห่ง โดยในตัวอาคารเดียวกัน มีการประสานความร่วมมือกับศูนย์การศึกษาพิเศษ ประจำจังหวัดชัยภูมิ หน่วยบริการหนองบัวระเว เพื่อรองรับการเป็นศูนย์กลางในการจัดการศึกษาและการเรียนรู้ตลอดชีวิตที่สอดคล้องกับความต้องการของชุมชน กศน.ตำบลวังตะเฆ่มีพื้นที่รับผิดชอบจำนวน สิบแปด หมู่บ้าน มีครัวเรือนอาศัยอยู่จำนวน สามพันสองร้อยเจ็ดสิบแปด ครัวเรือน จำนวนประชากรทั้งสิ้น หนึ่งหมื่นหนึ่งพันหกร้อยสี่สิบเก้า คน ภายใต้การบริหารงานของนางกุหลาบชัยประสิทธิ์ ผู้อำนวยการกศน.อำเภอหนองบัวระเว นางสาวนฤมล ณ เชียงใหม่ ครูผู้ช่วยกศน.อำเภอหนองบัวระเว นายวิชาจ่าทัน ครูอาสาสมัคร บุคลากรกศน.ตำบลวังตะเฆ่ได้แก่ นายสุรศักดิ์มากวันดี หัวหน้ากศน.ตำบล นางสาวโสภิดาแคนมี ครูกศน.ตำบล นางสาวสุภัตตาทองภู ครูศูนย์การเรียนชุมชน นางสาวนิกรชูขุนทศ ครูศูนย์การเรียนชุมชน นางสาวณัฐยารอบรู้ ครูศูนย์การเรียนชุมชน และนางการธิดาด้วงสกุล ครูศูนย์การเรียนชุมชน กศน.ตำบลวังตะเฆ่ได้นำนโยบายและจุดเน้นการดำเนินงานของสำนักงานกศน.เพื่อขับเคลื่อนงานกศน.สู่กศน.ว้าว และกศน.ตำบลต้นแบบ ห้า ดี พรีเมียม ดังนี้ ด้านที่หนึ่ง ครูมีสมรรถนะในการจัดการเรียนการสอนที่มีคุณภาพในระดับต่างๆ หรือ Good Teacher ครูกศน.ตำบลวังตะเฆ่เข้ารับการอบรมพัฒนาความรู้และพัฒนาตัวเองอย่างสม่ำเสมอ ได้แก่ โครงการพัฒนาความรู้ความสามารถด้านเทคโนโลยีสารสนเทศ หรือ ไอ ซี ที ให้กับบุคลากร กศน.อำเภอหนองบัวระเว เข้าร่วมโครงการประชุมเชิงปฏิบัติการจัดทำแผนปฏิบัติการประจำปีงบประมาณ พศสองพันห้าร้อยหกสิบห้า กศน.ชัยภูมิ เข้าร่วมประชุมสร้างเครื่องมือวัดผลและประเมินผล ณ กศน.ชัยภูมิ เข้าร่วมอบรมตามโครงการประชุมเชิงปฏิบัติการการใช้โปรแกรม ซี เอ พี อี อาร์ กศน.ปักหมุดเพื่อสร้างโอกาสทางการศึกษาสำหรับคนพิการ และมีการสำรวจข้อมูลวิเคราะห์ข้อมูลเพื่อจัดทำแผนการดำเนินงาน แผนการจัดการเรียนรู้และนำมาใช้ในการจัดการเรียนการสอน มีฐานข้อมูลในระบบ ดี เอ็ม ไอ เอส ครบถ้วน กศน.ตำบลวังตะเฆ่จัดการเรียนการสอนที่ศูนย์การเรียนชุมชนและกศน.ตำบลเป็นประจำ โดยมีนักศึกษาหลักสูตรการศึกษาขั้นพื้นฐานภาคเรียนที่สอง ปีการศึกษา สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ ดังนี้ ระดับประถมศึกษาจำนวน สิบสี่ คน ระดับมัธยมศึกษาตอนต้นจำนวน หนึ่งร้อยหกสิบเอ็ด คน และระดับมัธยมศึกษาตอนปลายจำนวน สองร้อยหกสิบเอ็ด คน รวมทั้งสิ้นจำนวน สี่ร้อยสามสิบหก คน โดยมีนักศึกษาเข้าร่วมกิจกรรมพัฒนาคุณภาพผู้เรียน ยี่สิบ ชั่วโมงขึ้นไป คิดเป็นร้อยละ หนึ่งร้อย และมีนักศึกษาเข้าทดสอบระดับชาติหรือ เอ็น เน็ต คิดเป็นร้อยละ แปดสิบ ด้านที่สอง สภาพแวดล้อมทางกายภาพของกศน.ตำบล ดึงดูดความสนใจและเอื้อต่อการเรียน หรือ Good Place Based Check-in กศน.ตำบลวังตะเฆ่ตั้งอยู่จุดศูนย์กลางของชุมชน มีการพัฒนาปรับปรุงสภาพพื้นที่โดยรอบ มีบรรยากาศร่มรื่น เอื้อต่อการจัดการเรียนรู้ มีการคมนาคมสะดวก มีสิ่งอำนวยความสะดวก มีอุปกรณ์ที่พร้อมใช้สำหรับการแสวงหาความรู้ได้อย่างครบวงจร ตามโครงการอินเทอร์เน็ตสาธารณะสู่ชุมชน ด้านที่สาม กิจกรรมการเรียนรู้ การศึกษาขั้นพื้นฐาน การศึกษาต่อเนื่อง หรือการศึกษาตามอัธยาศัย มีความทันสมัย มีประสิทธิภาพในการให้บริการ หรือ Good Activity กศน.ตำบลวังตะเฆ่มีการจัดการศึกษาต่อเนื่อง การศึกษาตามอัธยาศัยอย่างสม่ำเสมอ จัดให้มีบ้านหนังสือชุมชน และมีหลักสูตรพัฒนาทักษะทางวิชาชีพให้กับนักศึกษา ได้แก่ โครงการพัฒนาความรู้ความสามารถด้านเทคโนโลยีสารสนเทศ หรือ ไอ ซี ที หลักสูตรอบรมศูนย์การศึกษาและแหล่งเรียนรู้เศรษฐกิจพอเพียง รูปแบบโคกหนองนาโมเดล การจัดการศึกษาเพื่อพัฒนาอาชีพระยะสั้นไม่เกิน สามสิบ ชั่วโมง หลักสูตรวิชาการทำไม้กวาดดอกหญ้า โครงการอบรมเรียนรู้การผลิตและแปรรูปสมุนไพรต้านโควิด สิบเก้า โครงการพัฒนาความรู้ความสามารถเพื่อเพิ่มผลสัมฤทธิ์ทางการเรียนในแต่ละรายวิชาต่างๆ ด้านที่สี่ ภาคีเครือข่าย ร่วมจัด ส่งเสริม สนับสนุนการจัดการเรียนรู้ตลอดชีพได้อย่างมีคุณภาพ หรือ Good Partnership ภายในพื้นที่บริการกศน.ตำบลวังตะเฆ่ มีภูมิปัญญาท้องถิ่นและแหล่งเรียนรู้ ได้แก่ ศูนย์การเรียนรู้ปรัชญาของเศรษฐกิจพอเพียงและเกษตรทฤษฎีใหม่ พ่อสุนทรอำนาจ บ้านโป่งนคร หมู่ สิบเจ็ด และได้ร่วมภาคีเครือข่ายในพื้นที่ทุกภาคส่วน ทั้งภาครัฐ เอกชน และประชาสังคม รวมทั้งมีการทำข้อตกลงร่วมมือ เอ็ม โอ ยู กับหน่วยงานภาครัฐ และเอกชน ในการจัดกิจกรรมการเรียนรู้เพื่อส่งเสริมให้เกิดการเรียนรู้ในทุกๆด้าน ด้านที่ ห้า นวัตกรรมการจัดการเรียนรู้ที่เป็นประโยชน์ และสามารถนำไปใช้ได้จริง หรือ Good Innovation กศน.ตำบลวังตะเฆ่ได้ใช้เทคโนโลยีและแอปพลิเคชันต่างๆ ในการจัดอบรมให้ความรู้ และสร้างห้องเรียนออนไลน์ ที่จะช่วยอำนวยความสะดวกให้กับนักเรียนที่อยู่ในพื้นที่ห่างไกล แม้ในปัจจุบันจะต้องเผชิญกับปัญหาการแพร่ระบาดของเชื้อไวรัสโคโรนา สองพันสิบเก้า กศน.ตำบลวังตะเฆ่จึงต้องปรับเปลี่ยนการจัดการเรียนรู้ให้เป็นไปตามสภาพการณ์ ยุคสมัย และความต้องการของผู้เรียน เพราะการศึกษาคือการเรียนรู้ตลอดชีวิตและไม่มีที่สิ้นสุด กศน.ตำบลวังตะเฆ่ขอขอบคุณครับ